สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณ 2จากกรณีที่เพจชมรมพนักงานกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดระยองได้โพสต์ข้อความเหตุบุคลากรโรงพยาบาลในจังหวัดระยองถูกญาติคนไข้ทำร้ายร่างกายด้วยการตบหน้าเพราะไม่พอใจที่ถูกเตือนถือเป็นภัยคุกคามอย่างรุนแรงและไม่ควรจะเกิดขึ้นทางชมรมจึงขอประณามการกระทำดังกล่าวขอให้สำนักข่าวช่วยให้ความเป็นธรรมกับบุคลากรรายนี้ด้วยเพราะทราบมาว่าหน่วยงานต้นสังกัดไม่ให้ความร่วมมือในการเอาผิดกับผู้ก่อเหตุพร้อมกับแนบภาพเป็นโพสต์จากบุคลากรของโรงพยาบาลที่ถูกทำร้าย เขียนข้อความว่ากรณีโดนญาติคนไข้ตบหน้าขอทนายฝีมือเก่งๆหน่อยเหตุเพราะให้คำแนะนำว่าไม่ควรเอาเด็กเข้ามาภรรยาออกไปบอกสามีสามีเดินเข้ามาเคาน์เตอร์ทำการตบเจ้าหน้าที่มีกฎหมายไม่ยอมความมากกว่านี้ไหมขอทนายด่วนช่วยแชร์หน่อยล่าสุดทางโรงพยาบาลประกาศเดินหน้าเอาเรื่องถึงที่สุด ด้านพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้โพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวลง Facebook ระบุว่าทราบข่าวว่าพยาบาลโรงพยาบาลแห่งหนึ่งถูกญาติคนไข้ตบหน้าเหตุห้ามไม่ให้พาเด็กเข้าเยี่ยมยายใน ICU กรณีลักษณะเช่นนี้ก็เกิดขึ้นหลายครั้งที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะแต่ยังไม่เคยมีอันธพาลตัวไหนสามารถทำร้ายบุคลากรในสังกัดโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้ ผมในฐานะผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะมีคำสั่งว่าหากเกิดสถานการณ์อันธพาลก่อเหตุแสดงท่าทีที่จะทำร้ายบุคลากรในโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะให้พนักงานพร้อมใจกันตอบโต้กลับทันที โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเป็นโรงพยาบาลของสุภาพชนเขตรักษาความสงบเรียบร้อยปลอดภัยปลอดอันธพาลปลอดผู้ไร้มารยาทสังคม โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะไม่นิยมใช้ความรุนแรงยกเว้นจำเป็นต้องป้องกันตัวเราจะตอบโต้กลับด้วยความรุนแรงกลับคืนทันทีพวกโลกสวยอันธพาลผู้ไร้มารยาทสังคมอวดเบ่งหัวหมอกรุณาอย่าใช้บริการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเป็นโรงพยาบาลของสุภาพชนที่มีความเข้มงวดเข้มแข็งเด็ดขาดดุดัน